Seat Knee Extension เป็นท่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อช่วงต้นขานะครับ เริ่มจากนั่งที่เก้าอี้นะครับ นั่งตัวตรงนะครับ ผูกแบนไว้ที่ข้อเท้านะครับ จากนั้นหายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกให้เตะขาขวานะครับ ขึ้นไปที่ด้านหน้า โดยที่ขาขนานกับพื้นนะครับ ค้างไว้เล็กน้อยแล้วกลับมาที่เดิมครับ ทำช้าๆนะครับ ค้างไว้เล็กน้อย ทำทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับ อย่าลืมยกปลายเท้าขึ้นนะครับผม ไม่งอปลายเท้านะครับ ทำทั้งหมด สาม เซตด้วยกัน จากนั้นเปลี่ยนข้างครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับท่านี้นะครับ ให้กระดกปลายเท้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ทำแบบนี้นะครับ กระดกปลายเท้า เกร็งค้างไว้ขาขนานกับพื้น จะรู้สึกฟีลถึงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าถูกทำงานนะครับ ท่านี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นขา หรือใครที่มีปัญหาปวดเข่า สามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อต้นขาด้วยท่านี้ได้ อีกทั้งยังช่วยเพิ่ม performance ในการออกกำลังกายด้วยครับ